大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
เอช เอส เค หก วันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า 充满 充满 อยู่ใน เอช เอส เค ห้า แปลว่า เต็มไปด้วย หรือ เปี่ยมไปด้วย หรือ มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม ซึ่งจะใช้กับคำนามที่เป็นนามธรรม เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง 我们的未来充满了希望。我们的未来充满了希望。อนาคตของพวกเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง และตัวอย่างที่สอง你看，她的脸上充满了自信。你看，她的脸上充满了自信。เธอดูสิ บนใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ
แล้วกลับมาพบกับ เอช เอส เค หก วันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน